Zayn Malik เผยว่ารู้สึกแย่เมื่อมองย้อนกลับไปสมัยอยู่ One Direction ตอนออกจากวงใหม่ๆนะครับ Zayn Malik บอกว่า One Direction อยู่กันเหมือนเพื่อนร่วมงานครับและตัวเขาเองกับสมาชิกคนอื่นๆก็ไม่ได้เป็นเพื่อนกันในชีวิตจริงอะไรเลยครับแต่ในปัจจุบันนะครับหลังจากผ่านเหตุการณ์ต่างๆในชีวิตและด้วยวัยที่มากขึ้น Zayn Malik ก็เริ่มมีจุดยืนเกี่ยวกับเรื่องดังกล่าวแตกต่างไปจากเดิมครับจากการให้สัมภาษณ์ในรายการ Zach Sang Show นะครับ Zayn Malik ยอมรับว่าเสียใจที่ไม่ได้ซาบซึ้งและซึมซับช่วงเวลาของตัวเองกับ One Direction มากพอครับและมองว่าตอนนั้นตัวเขาเองคิดอะไรจริงจังเกินไปจนทำให้ไม่สนุกกับประสบการณ์ของวงดนตรีครับและในวันนี้วันที่ทุกอย่างลงตัว Zayn Malik บอกว่าตัวเขาเองเนี่ยสามารถเพลิดเพลินกับสิ่งต่างๆได้มากยิ่งขึ้นครับโดยเรื่องเกี่ยวกับการออกจากวง One Direction เมื่อเดือนมีนาคมปี สองพันสิบห้า นะครับ Zayn Malik ยอมรับว่าตัวตนในวันนั้นเนี่ยเขาเป็นคนเจ้าอารมณ์ครับแล้วก็มองทุกอย่างในแง่ลบกว่าจะรู้ตัวว่าควรจะคิดบวกมากกว่านั้นและควรจะสนุกกับทุกๆอย่างที่เข้ามาก็ใช้เวลาอยู่พอสมควรครับ ส่วนเรื่องมิตรภาพกับสมาชิกคนอื่นๆของ One Direction นะครับ Zayn Malik บอกว่าได้ปล่อยวางเรื่องทุกอย่างแล้วครับและอยากจะสานสัมพันธ์กับเพื่อนๆทุกคนในวงอีกครั้งหนึ่งครับโดยบอกว่ากำลังหาวิธีที่ดีที่สุดในการติดต่อโดยไม่รู้สึกแปลกซึ่ง Zayn Malik เองหวังแค่ว่าจะได้กลับมาเป็นเพื่อนกันอีกครั้งหนึ่งครับและหวังจะได้รับการให้อภัยจากเพื่อนๆโดยไม่ต้องการที่จะกลับมาทำวงด้วยกันแต่อย่างใดครับ
Feels like stardust floating all around us.
สำหรับเรื่องผลงานนะครับ Zayn Malik เพิ่งจะเปิดตัวมิวสิกวิดีโอเพลง Stardust พร้อมกับการปล่อยอัลบั้ม Room Under the Stairs ซึ่งเป็นสตูดิโออัลบั้มชุดที่ สี่ ของตัวเองไปเมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมาครับ พร้อมกับยังมีโอกาสเล่นคอนเสิร์ตครั้งแรกตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า ครับ และยอมรับว่ายังคงมีความรู้สึกกังวลเวลาต้องขึ้นเวที แต่ก็พร้อมแล้วครับสำหรับการโชว์คอนเสิร์ตครับ สำหรับเรื่องราวชีวิตส่วนตัวนะครับ Zayn Malik บอกว่ามีความสุขกับการเป็นโสดอีกครั้งครับเพราะตั้งแต่วัยรุ่นมาเขาแทบจะไม่เคยว่างเลยครับไม่เคยจะพักจากเรื่องความสัมพันธ์เลยโดย Zayn Malik ยอมรับว่าตัวเองเนี่ยเริ่มใช้งานแอปหาคู่อย่าง Tinder อยู่ด้วยครับแต่ปัญหาก็คือคนส่วนใหญ่ไม่ค่อยเชื่อครับว่า account ที่เห็นเนี่ยมันคือ Zayn Malik ตัวจริงแต่ไปมองว่าเป็น account ปลอมอะไรแบบนั้นจนถึงขั้นเคยโดนทาง Tinder แบน account ไปเลยละครับ